I want to go to zoo, please.
คาเฟ่ที่มันแปลกๆดูไหมพวกแบบอะไรที่มันแบบ exotic อ่ะ
ขาดไม่ได้จริงๆกล่องนี้
Let's go! I'm so excited! อันนี้คือไก่โชกี้ครับ
โอ้โอ้โอ้รู้ได้ไงอะลูก ยังไงก็ได้อย่าจิกตานะ
โอ้ทำไมหนูบียอนเงี้ย
จำชื่อพันเต่าได้ด้วย
จำชื่อเต่า
One puffin! I got one puffin!
เมียแคทไม่ใช่เมียงูอันนั้นนี้เมียใคร
แค่ดีกว่า เดี๋ยวพ่อพ่อ
เมื่อไหร่จะตื่น
Mommy, baby, a cup. คาปิบาร่า
A rodent of unusual size.
นี่ครับลูกลูกคาปิบาร่าใช่ไหมเขามาจากแม่น้ำเหรอ นี่ครับคาปิบาร่าขนเขาขนเขาแข็งเหรอ มีคนไปป้อนอาหารเขาเหรอ กินไอติมด้วยทำไมเขากินไอติมหมดเราเลยอ่ะ แต่เมียแค่เขาอยู่ในจัดเส้นนะดีไม่ได้มาฮอตเกินแต่เขาอยู่ในจัดเส้นพ่อกล้าไปเหรอมันร้อนมากเลยนะ We want to go to zoo. I want to go to zoo, please.
ตั้งแต่ลูกเราเข้าโรงเรียนนะเรารู้สึกได้เลยว่าลูกเราเนี่ยมีความ beyond ด้านภาษามากแบบ
อืม
พูดได้อย่างรวดเร็ว
อืม
งั้นเดี๋ยววันนี้เราลองไปทดสอบกันดีกว่าว่าลูกของเราเนี่ย beyond ไปถึงไหนแล้วเอามา
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราลองพาไปคาเฟ่ที่มันแปลกๆดูไหม
อ่ะ
เออที่มันมีพวกสัตว์พวกแบบอะไรที่มันแบบ exotic อ่ะเออ
เออก็ดีเหมือนกันเนอะเป็นคาเฟ่เราก็จะได้แบบหาอะไรกินเนาะเราเชื่อว่าลูกเราทำได้แน่นอนไม่มีอะไรยากสำหรับเขาเพราะว่าลูกของเราอะ
จระเข้
beyond มากจริงแต่ว่าก่อนจะไปคาเฟ่กันนะเรามากินนมกันก่อนนะครับโอเคไหมโอเค
คนเลี้ยง โอเคครับ เย้
ตาโตยิ้มตาโตยิ้มตาโต
<laughs>
อ่ะจะไปข้างนอกเราก็เตรียมของสักนิดนึงเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คือจะมีปัญหาชื่นชมฉันหน่อย
ครับผม เก่งครับ
เอ๊ะ
perfect
ฉันลืมของเดี๋ยวฉันต้องไปหยิบของก่อนสำคัญด้วย
ทำอะไรหรอ
นม Hi-Q ไงนี่ไปอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนชุดเลยนะไปเอาของกันไปเอานม Hi-Q
เลือกเมียไม่ผิดจริงๆ
ขาดไม่ได้จริงๆกล่องนี้ บ้านเรานะคะเป็นสายเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยพี่ธีร์กับน้องพีนะคะเขาเป็นวัย golden time ของเขาเลยนะคะมันเป็นวัยที่ศักยภาพของลูกเนี่ยจะพุ่งพล่านเป็นพิเศษเลยค่ะออยก็ต้องเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดนะคะให้เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ได้อย่างไม่สะดุดนั่นเองค่ะเคล็ดลับของบ้านเรานะคะก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นกันเลยนะคะนั่นก็คือ HiQ วัน Plus Super Gold ค่ะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะคะที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะพร้อมห้าสารอาหารสมองและ ดี เอช เอ สูงถึง สี่สิบ มิลลิกรัมต่อแก้วมีทั้งวิตามิน บี สิบสอง เสริมทั้งสมองและก็ภูมิต้านทานด้วยค่ะเตรียมพร้อมให้กับพี่ธีร์กับน้องพีนะคะเพื่อปลดล็อกศักยภาพให้ beyond ขึ้นไปอีกค่ะนี่ยังไม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกอาบน้ำไหม
โอเคเมียอ่ะเธอเตรียมของครบหมดยัง
แน่นอนสิ
เป๊ะ
ทีทีมีลูกใครที่ beyond เท่าลูกใช่ไหมลูกฉันเป็นสไปเดอร์แมนไม่มีแล้ว
แล้วคือบ้านใครไม่รู้
มาผิดที่หรือเปล่า
มันจับอีก
ไม่ใช่ลูกเราไม่ได้มาที่นี่ Little Zoo Garden
Oh boy, Daddy, let's go! I'm so excited.
Okay.
Let's go! I'm so excited.
But you have to say the name.
You guys, you got it.
Yes.
Yay!
ไป
We have to wait.
ไม่พูดกับเราเป็นภาษาไทยแล้วนะ
ไปทางนี้เหรอคุณพ่ออันนี้คือไก่โชกี้ครับ
โอ้โอ้โอ้รู้ได้ไงอะลูก ถ้าเผื่อถามพ่อพ่อพ่อก็จะบอกว่าว่านี่มันคือไก่ขนนี่
ไก่ตุกกี้ It's so cute. แต่ทำไมเป็ดเขามันอยู่ในนั้นด้วย It's a duck swimming in a pond.
ไหนไป
Swimming in the what? It's a duck swimming in the pond. What is pond? That is a it's a big river, but but it's uh, a little a little big, but but the some ducks can swim in it.
อ๋อ alright beyond เกินไม่เข้าใจ
นี่สำหรับเธอก็คืออันนี้
กินผัก
เดี๋ยวกินก่อนสิ
ปกติแล้วแพ็กเกจจะเป็นท่านละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผม ถ้าของน้องส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนจะเป็นราคาเด็ก สามร้อยห้าสิบ บาทครับผม ซึ่งในแพ็กเกจทุกคนจะได้เครื่องดื่มคนละหนึ่งแก้วครับผมเป็นร้อนหรือเย็นก็ได้ ถ้าเป็นปั่นบวกเพิ่มแก้วละ ห้าสิบ บาทครับผม แล้วก็จะได้ตะกร้าอาหารสัตว์คนละหนึ่งอันไว้ป้อนน้องด้านใน
เป็นค่าเข้าด้วยแล้วก็เป็นค่าอาหารด้วย แล้วก็ค่าขนมของสัตว์น้อยด้วย
จับได้ครับไม่จิก
เปล่าพวกไก่
ชอบ
น้องบอลชอน
นุ่มมากเลยอ่ะ
บอลชอน
อุ้ยเป็นไงคะบัญชรบัญชรบัญชรอิ่ม
พี่บอลชอนจริงเหรอ
จับกินเลย มีตัวชื่อเชสเตอร์กับเคฟซีอยู่ข้างใน
หนูดุไหมลูก หนูจิกไหมอุ้ยอุ้ย
ลองลองอุ้มน้องได้นะ
อุ้มเหรอครับอุ้มทางไหน
เวลาอุ้มเราต้องโอบไว้โอบปีกเขาไว้ใช่ครับ
เอาไปให้ เอาไปให้ลูกผมดูได้ไหม ดูไหล่พ่อมีอะไร What's this ยังไงก็ได้อย่าจิกตานะ เอาเอาแล้วไก่เนี่ยลูก
ไปกับบิบาร่า
ไก่ซุกี้มันอยู่ตรงไหนพ่อ
อะไรนะ
ทำไมทำไมไก่ซุกี้มันใหญ่มันอยู่ตรงไหนพ่อ
ให้เขาอยู่บนไหล่พระพีก็ได้นะเอาป่ะ ไก่แม่จะคิดในใจว่าแบบ เมื่อไหร่ฉันจะได้ลง
ไม่ได้มีอะไรโผล่ขึ้นมาเลยแล้วมันมีฉลามขึ้นมาอ๋อเขาจะตก
ไม่โตเขาเอาไว้นั่งลูก
It's a shark.
It's a shark.
มันคือปลาที่ที่มันใหญ่ที่สุดเราเรา
In the pool?
No.
No.
Yeah.
So what shark supposed to be?
No.
In the sea?
No.
No.
แล้วตัวนี้ตัวอะไรคะ
แกะ
ดีนะครับ เขากินใช่ไหม
ยืนดีๆสิ
แครอท
เขาชอบแครอทแน่เลยอ่ะพี่พีให้แครอทได้ไหม
ไม่กลัวเขากิน
<laughs> เมื่อกี้ร้องเสียงหลงมากเลยน้องพี
ไปป้อนข้าวข้าวแคปิบาร่ากัน เขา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 ทำอะไรน้องพี่
นี่คืออะไรอ่ะหนูกินกะเพราด้วยเหรอลูก
เข้าไปข้างในก็ได้นะครับ
เข้าไหมลูก เอาโยนอย่างนั้นล่ะ
นี่คืออะไรนะคะพี่
วางดาว
วางดาวพี่ธีร์รู้จักได้ไง
I drop it
What?
I drop it.
You drop it?
แต่อาบาอาเบือด้า
อาบาอาบา
แต่อาบาด้า นี่ทำไมทำไมกอนเขาเขาเขาชอบกินผักเหรอ
ใช่ใช่
นี่เขาตามเราตลอดเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเรามีอาหารไงลูกเขาหิว
แต่เอาแล้วหมู่บ้านตั้งเลย
โอ้ทำไมหนูพี่ยอนเนี้ย
จำชื่อพันเต่าได้ด้วย
จับได้ไหมครับ
จับได้ครับ
ลูบหัวก็ไม่กัด ลูบแขนก็ได้
อันนี้เขาเรียกว่าเต่าอะไรอะลูก
จับตุ๊กตาแล้วเรา
ย้อนมาก
มันย้อนมากแต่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 มันมีอะไรอยู่ตรงนี้ที่แข็งแรง
กระดอง
กระดองลูก
ที่เต่าอาบาด้า
เอาดาบ้าลูก
อาบาด้า
พี่ลุยเว้ย พี่ลุยนะ แต่กลัว แต่ก็ลุย
ไม่เข้า
อันนี้ซูซูดาบ้า
พี่ธีร์เข้าไหม
สุคาต้า
ซูคาต้า
กับอะไรซูดาบ้า
เอาเอาเดบ้า
อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรอะคะ
ถ้าจะบ้า
ตัวอะไร
พ่อ
ยอน อ่ะ นี่ตัวอะไร
ไก่
ไก่เหรอ โอ้โห
ไม่ใช่พ่อ มา
วางไว้อย่างนี้เลยเหรอ
น้ำ
What are you doing?
I really
Eating?
Yes. Go
What's that?
Go. Go.
พี่ this is for you.
ไปไหนลูกไปไหน
ดีใจเว้ยเดี๋ยวเรางงอยู่ว่าเขารู้จักพวกแบบไก่อะไรเงี้ยไง ไก่นี่ไม่เคยเห็นนะที่บ้านตั้มอ่ะ
เขาบอกว่าลูกอะได้ความฉลาดจากแม่
ใช่ไหมน้องพีเขากินอาหารใช่ไหมเขาไม่ได้กินมือเราเนาะ เอา
พี่เก่ง
เอาเก็บมาดูลูกไม่ทิ้งอย่างนี้ครับ เก็บเก็บเก็บกระปุกมา
เออ
ไหนอะไรไหนให้ไปให้คาปิบาร่าไงหลอกนี่น่ะ
เห็นวิ่งมาก็เลยรีบให้เลยกลัว
เอามาเก็บ
ชื่ออะไร กวางตุ้งเขากินหรือเปล่า เขาเหมือนอยากนอนมากกว่าเลย
หนูจะเอาไปให้ใคร
สัตว์
สัตว์ชื่ออะไร
สัตว์ชื่อ goat
โกด
Goat เขาเขาเข้ามาได้ไหม Goat บ๊ายบายบ๊ายบาย
แค่นี้เหรอ วิ่งหนีเลย
ขอมือก่อนมือ เอออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกินไหมพยักหน้ากินไหมครับ กิน กินกินกินไหมกินกินไหมกินกินไหม
เป็นหมาเลย
กิน
สู้กันเหรอ
เป็นพี่น้องกันครับ เล่นกัน
เล่นกันทุกที่เล่นเขาเล่นกัน
เขาเอาเขามาเล่นกันเหรอ
นี่ไงนี่ไงเขามาแล้วข้างหน้า
Look at that look at that
นั่งนั่งนั่งไม่ยืนนั่งนั่งนั่งน้องพี
Feeding Feeding อาบ้า
ใครเรียกอ่ะ
พี่พี
พี่ดีอยู่ไหนอุ้ยตกใจหมด
พี่พีดีนี้แล้วค่ะก็คุกกี้สตรอเบอรี่แบบนี้ก็ทำให้ไอติมเหมือนน้องพีแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ไอศครีม
Yes.
ไปสั่งได้ไหม
ไปไหม
ป่าป่าป่าเดินไปสั่ง
พี่ธีร์จะไปสั่งกับพี่พีไป
But you have to speak English, okay? Because she cannot speak Thai.
Thai? What's Thai?
Thai, Thai language.
Thai language?
She, she cannot speak Thai. You have to speak English.
Yeah.
Okay? Okay. ต่อคิวต่อคิว
ไม่รู้เลย
Do you have money?
No.
No?
No.
No money?
Yeah.
แล้วเราจะกินไงดี
เอาที่มารีได้ไหม
ได้ครับ
ที่เอามานี่
Money
How much you got? How much is this?
One zero zero one zero zero six zero.
It's one thousand.
One thousand. I got one thousand.
Okay. Tell her what do you want.
Ice cream strawberry.
Ice cream strawberry, right?
Yeah.
Okay. one hundred ninety-five baht, please.
Yes, sir.
This one. <laughs> Thank you. ขอบคุณค่ะ Your change gonna be eight hundred five baht.
Yeah, yeah,
Thank you. ขอบคุณค่ะ
Five one zero zero one hundred.
One hundred. Thank you.
อ่าเมื่อไหร่จะมา
What are you waiting for?
Ice cream strawberry. Godzilla.
Godzilla?
Yes, it's a toy. And the robot made a toy too. It's made of plastic.
ช้าหน่อยช้าหน่อย
Uh, I cannot see.
พี่ต้องเอาอันนี้ให้พี่เขาก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Say thank you ก่อน
Thank you.
Let me help you.
I like it.
Are you
I don't know what are you talking about.
Go. Go.
พอหลบให้อ่ะไปดันเข้าไปไปเข้าไปไปเข้ากลับบ้าน
เขาอยู่ตรง
Go this way this way.
อ๋อมันมีคะมันมีไม่
โอ้
มันมีไม่ให้เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาอื้อตรงนี้ทำไม
อ่ะขอขอขอ โอ้ นี่มันถีบแล้ว เอาใหม่เอาใหม่อ่ะขอขอขอโอ้เก่งลูกเก่งเก่งอีกข้างหนึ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 ่งอ่าเก่งเก่งอ่า เก่งเก่งเก่งลูก
น้องพีเอามือมาก่อนลูก
ตัวอะไร
ดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเลียมือหนูแล้วเดี๋ยวเขาติดเชื้อโรคห้ามวิ่ง
ฮะอะไรนะ
ห้ามวิ่ง
Push baby
เหมือนในมาดากัสการ์
ตัวนี้ตัวอะไรนะน้องพี
Push baby Push baby
อ๋อตัวที่มันเป็นพระราชาบนเกาะ
เรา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 นี้คืออะไรอยู่ข้างล่าง
ตัวอะไรคะ
อันนี้จะเป็น guinea pig ครับผม
ดูสิแล้วไปดูตรงไหน
อ่ะไปมาขี่หลังมามี
ไปดูตรงนั้นด้วยอะไรคืออะไร rabbit
Rabbit ใช่
Baby rabbit
อุ้ยมันเป็นหนูแบบไม่มีเหมือนหนูสฟิงค์อะ
ใช่ครับนี่เป็นหนูสฟิงค์
ไหน
เออเขาไปดูตรงนั้นด้วย
แล้วนี่ตัวอะไรคะ
อันนี้จะเป็นตัวอ้นฮะเป็นสัตว์ของประเทศไทย ปกติน้องอ้นจะเวลาเราเลี้ยงอะครับ เราจะไม่ต้องให้น้ำเขาเลยเขาจะไม่กินน้ำใช่เขาจะกินเป็นพวกไม้ไผ่พวกแครอทพวก
ก็คือกินน้ำจากผักอยู่แล้ว
ตรงนั้นนะบิสซี่ตรงนั้นที่
ลองจับ meerkat ไหม
ขอพ่อขอพ่อลงหน่อย เขาไม่ใช่สิ หนูลงไปจากพ่อหน่อย
น้องพี่น้องพี่ฟังหมามีก่อน
ขอพ่อเอาจับตูดอ่าโอเค อ๋อ ลูกบอกว่าให้จับตูดเขา
ใช่
อย่าจับ meerkat
ตัวอะไรอะลูก
เดี๋ยว cat ครับบ๊บี
อะไรนะ
เดี๋ยว cat ครับบ๊บี
อ๋อเหมียว cat เหมียว
แล้วพี่แล้วพี่ไปดูตรงนั้นแล้วอ่ะ
meerkat เหมือนกัน
เขาแบบขี้เล่นนิดหน่อย
มันขี้อ้อนเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยเสียง เสียงเหมือนเหมือนโทรศัพท์มือถือระบบสั่น
เมียวเมียวเมียวเขาร้องไงนะ
แหมเงี้ยแกรกแกรก
เขี่ยเขี่ยหัว
ชอบขุด
เขี่ยเขี่ยเขี่ยเขาเขี่ย
อย่าให้เขาวิ่งนะคะจูจูบัวนี่คือวันนี้อะไรวันนี้ครับ
ตกลงใครถามใครวะงงมากอุ้ยเขากิน worm ด้วยนะเนี่ย
ผิวเนียนมากเลยอ่ะ เหมือนลูกหมูเลย น้องพี่ครับนี่เรียกว่าอะไรครับ
จูบัว
ยอน
ไปดูตรงนั้นแล้ว
ฉันละเหนื่อยกับเธอจริง
น้องไส้กรอกรูปได้เลยนะครับ
น้องไส้กรอกมันชื่อฝักพันธุ์อะไรนะสฟิงค์เหรอ
ครับผมจะเป็นลูกครึ่งครับ เป็นลูกครึ่งสฟิงค์กับมัชกี้ก็คือแขนสั้นด้วยถ้าเขาออกมาเดิน
โอ้เหรอ นุ่มลูกตัวเขาจะอุ่นๆ นุ่ม
แต่ว่าแต่ทำไมแต่ทำไมแต่ทำไมเขาไม่ไปไหนเลยอ่ะเขาเป็นอะไร
ๆเขาง่วงนอนเขาง่วงนอน
meerkat ไม่ใช่เมียงู
ดีกว่า
อันนั้นนี้เมียใคร
เมียพ่อพ่อเมียพ่อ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 ครับมาดูดูดิ
ให้เขาเกาเกาก้นให้พ่อดูดิโอ้เขาเกาก้นพ่ออย่างเลยโอ้ยเออมันก็เพลินๆดีนะ
ดูสิน้องหมาเขายังตัวอยู่นิ่งๆกว่านี้นี่ก็นี่ก็
กปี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 
ก็ปีเยอะก็ปีเยอะ
คุยกับหมาดิคุยกับหมาห้อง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 
อ้าวอ้าวอ้าว
ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่ง
อุ้ยเข้ามาได้ด้วย
เขาใจดี
ขนเขานุ่มมาก
อายุเพิ่งสามเดือน
ด็อบบี้ก็คือเอลฟ์ประจำบ้านป่ะ เฮ้ยกิน
ในแฮร์รี่พอตเตอร์
ว่าไงด็อบบี้เอาถุงเท้าไหมลูกเฮ้ยเหมือนเขาเขาก็ดูจัดเขาเขายังเล็กๆอยู่เลยเห็นไหม
เขาเขาอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ในนี้อยู่ในขน
เออเหมือนฟันกำลังจะขึ้นน่ารักจังเลย
โอ้เอาเราด้วยอ่ะ
Do you like cat? Do you like cat?
Yeah, I like it.
Like it? ไหนจับซิ skin เขาเป็นยังไง
ที่เป็นเบอร์อยู่ข้างใน
อ๋อแล้วอันนี้ไม่มีอันนี้ก็ bone อยู่ข้างใน
มีไหมมี bone ไหม
นี่
อะไรอ่ะลูก
ข้างหลัง
หนูรู้ไหมตัวนี้ชื่ออะไร
มันเป็นเขาไอตอนนี้มันไม่ตื่นสักทีนึง
เขาเหมือนหนูตอนเช้าเลยอะลูก ตอนแบบประมาณหกตีห้าครึ่งอะเวลาหม่ามีเขาเดินมาแล้วก็บอก น้องพีตื่น น้องพีทำไง
พี่ก็หลับ
พีก็หลับ แล้วใครตื่นก่อน ใครตื่นเมื่อเช้าใครตื่นก่อน
พี่ธี
พี่ธีเหรอ เออ
ดูสิเขาเขาเขาก็พริบตา
เขาไม่ได้ sleep นะ อันนี้เขาเรียกว่าเขา just take a nap
พี่ธีเขาพี่เขา look at look at the bell พี่ธีพี่เขาทำไมทำไมพี่ธีพี่ธีไม่ขึ้นมาพี่เขาดู bell สิ
อ๋อไปมันไม่อยากตัดอยู่แล้วมันรอตัดอยู่อันเดียวแล้ว
ทำไมตัวเขาร้อน เวลา take a nap เวลา take a nap ใช่ไหม
เนี่ย
เราเราต้องตื่นเลยไม่ใช่นอนอย่างเดียวเดียวที่เขาไม่
เฮ้ยฟังพ่อเว้ย
ถ่ายตัวนี้ดิมันหันมาดูน้องพีใหญ่แล้วเนี่ย
นี่คือมันจะมืดแล้ว
ตัวอะไรอ่ะลูก
บาล่า
รู้ได้ไงเนี่ย พ่อมันยังไม่รู้เลย พ่อเรียกมันว่ากะลามะพร้าวกะลามะพร้าว
กะลามะพร้าวอ่ะ
ก็มันเหมือนน่ะ
พ่อก็ beyond เกิน
มามีเชื่อว่านะคะเด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถ beyond ได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราคอยสังเกตนะว่าลูกเราเนี่ยนะมันจะไป beyond ด้านไหน เราก็แค่สนับสนุนส่งเสริมเขาไป ให้ความ beyond ของเขาเนี่ยมันแบบเจิดจรัสขึ้นมา
ตอนนี้คือลูกเราก็คือเป็นช่วงเรียนรู้การแบบพูดภาษาอังกฤษ
ใช่
เราก็จะสนับสนุนก็คือพยายามจะพูดกับเขาบ่อยๆอะไร
ใช่
หรือว่าพาไปในสถานที่ที่มันแปลกตาให้เขารู้จักคำศัพท์ใหม่
ใช่แล้ว แต่ว่ามันมีก็มีความเชื่ออีกอันหนึงก็คือว่าลูกฉันจะไม่ไม่ beyond แค่ด้านเดียวหรอกลูกฉัน beyond ในหลายหลากหลายด้านมากมายพร้อมที่สนับสนุนลูกฉันให้ beyond ในทุกๆด้าน ทุกคนก็จะเห็นว่ามันตีน้องพีนะคือเขาออกเขาออกให้อาหารสัตว์ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เสียเวลาเปล่าโดยการให้ลูกเนี่ยดูสารคดีควบคู่ไปกับเป็นสารคดีภาษาอังกฤษ
ๆอืม
ผลที่ได้คือแบบนี้เอาจริงนะ ก็คือให้ดูแบบไม่ได้ตอนแรกไม่ได้คาดหวัง ให้ดูค่าเวลาไปเป็นยังไง ความ beyond ก็บังเกิดเพราะเราสนับสนุนเขา
นี่ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย ตอนที่เขาเรียกชื่อสัตว์อะไรแปลกๆ
มือทาบอกเลยไหมพระ
ไม่ทำแบบอัญญาดีกว่า ตกใจ
ตกใจ
นี่คือตกใจ ตอนน้องพีพูดตอนพี่พีแบบว่า แนะนำว่าอันนี้พันธุ์อะไร
ตกใจ
ตกใจ
นอกจากเราที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวลูกแล้วนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมที่จะเตรียมโภชนาการเนี่ยให้พร้อมสำหรับเด็กๆนะคะ และหม่ามี๊ก็เชื่อในตัวของ HiQ วัน Plus Super Gold ด้วยนะ ให้ทานทุกวันเลย เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้ปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเขา
อยากให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับ เชื่อในศักยภาพความ beyond ของลูกตัวเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ปลดล็อกความสามารถต่างๆของลูกตัวเองออกมา ให้ไป beyond สุดๆไปเลยครับผม
แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะ Little Zoo Garden นะคะ อ่อนนุชสิบเจ็ด นะคะ บรรยากาศดีๆ จะบอกว่าน้องๆสัตว์ของเขานะสะอาดมาก
เออ
ดูสุขภาพดีนะ
เราชอบที่แบบว่าเขาจัดอะไรเป็นสัดส่วน แล้วก็มีคนคอยดูแลประจำตลอด
ใช่ แล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบ
อืม
ที่ไม่พึงประสงค์ก็ถือว่าที่นี่แบบสะอาดสะอ้านมาก น้องสัตว์ก็คือดูสุขภาพดี แล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะ มากันเยอะนะคะ
Thank you for watching.
น้ำลายไหล ไม่ใช่ เสียลูกหมด
Bye bye. I gotta go eat ice cream. See you next week. I gotta go eat ice cream. Because I really
See you again next week แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะครับ
ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ บาย
เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
บายพี่ติ๊กบ๊ายบายแล้ว
Bye bye.
กลายเป็นแพะไปแล้วที่รัก
ฉันมีลูกสาวอีกสองคนต้องเลี้ยง
ที่รัก นอนกับเราหน่อย
มีลูกสาวสองคนต้องเลี้ยงนี่ไม่ต้องอยู่ก็ได้
ไม่เป็นไรทิ้งตังค์ไว้